สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็จะเป็นสาวชนบท จะมาทำการเก็บผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ก็คือผักบุ้ง คือกลัวงูไง เพราะว่ามันมีงูค่ะ <laughs> ที่สวนของเรามีงูนะคะ เจองูตัวใหญ่ใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างรกแอดก็กลัวนิดหนึ่งเนาะ อ้าว ไปเก็บผักบุ้งด้วยกันนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สาวชนบทชีวิตเมียฝรั่ง ลำบากงกงกเก็บผักบุ้งข้างทางกินไปแล้วค่ะ นี่ก็คือผักบุ้งนะคะ ที่เราจะเดินไปเก็บนะคะ นี่ต้นตาลก็ล้มเนาะนี่คือสระน้ำของเรานะ ปลาก็ไม่เหลือ ถึงเหลือก็ไม่ถึงเรา เพราะว่าก็จะมีคนมาดักปลา เราจะทำการเก็บผักบุ้งจะมีหรือเปล่าเนี่ย อ้าวทำไมเหมือนไม่มีเลยเนี่ย อ้าวเหมือนไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะไปเก็บนะคะ ตั้งกล้องก่อนเด้อ ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้โทรศัพท์มันดับเพราะว่ามันร้อนเนาะเราตั้งถ่ายไว้ นี่นะคะ ผักบุ้งที่แอดเก็บได้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยเมียฝรั่ง คนนี้ขี้เหนียวเนี่ย จะเอาผักบุ้งที่เราเก็บในสระเนี่ยไปทำอะไร ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะ ผักบุ้งเราก็ลวกแล้วก็จะกินกับขนมจีน